อืม
ปีโป้อะไรนะปีโป้เหรอเห็นแต่ฟอร์จูน
ฟอร์จูน
มีคนบอกว่าปีโป้อย่าคิดมาก
เอ้ย
มาหรือเปล่าแต่อันนี้มาขึ้นคือคนเดียวใช่ไหม
ไม่ใช่นี่ฟอร์จูน ใช่
น้องอาจจะเอ้ยไม่รู้
อืม อืม
เออก็ การฟอร์สอะมันไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คนเราอยากออกมาทำหรือว่ามาร่วมด้วยอยู่แล้วอะ
อืม อ่ะก็เหมือนแบบตอนเด็กๆอะถ้าสมมติพ่อแม่บอกว่าขึ้นไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้อาบไหมอะก็ไม่รู้นะถ้าตอนในมุมหนูอะเราจะมีวัยต่อต้านก่อนแล้วเราก็จะไม่ไปอาบไม่ไปอาบอะไรเงี้ยทั้งที่เรารู้แล้วแหละว่าเดี๋ยวอีก5นาทีจะไปอาบแต่ก่อน5นาทีถ้ามีคนมาสั่งให้เราไปอาบน้ำเราก็จะไม่ไปอะไรเงี้ย เออหนูอยากให้ทุกคนแบบว่าค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับทุกๆเรื่องนะ อืม
ตอนนั้นก็ปันพิมพ์มาตอนประมาณตีอะไรไม่รู้
อืม
ยาวมากหนูก็แต่หนูเป็นคนชอบเขาเรียกอะไรชอบ discuss ชอบถกเถียงอยู่แล้วแบบเป็นข้อๆอย่างนี้ก็เลยแบบอู้ไม่คิดว่าจะได้พิมพ์อะไรกับเพื่อน
อืม
แบบนี้นี่เป็นการเปิดโลกเหมือนกันนะ
อืม
มันทำให้เห็นว่ามุมที่ปันคิดกับมุมที่หนูคิดแบบมีอะไรบ้างที่มันไม่เหมือนกันแล้วอะไรที่เราแบบขาดตกบกพร่องที่ไม่ได้คิดรอบคอบเท่านั้นอะไรเงี้ย ดีมากเลยทำไมไม่โทรคุยกันเพราะว่าโทรมันคิดไม่ได้เท่าพิมพ์ไง
หนูไม่เคยโทรคุยกับใครเลย
การพิมพ์มันเราพิมพ์แล้วลบพิมพ์แล้วคิดพิมพ์กว่าจะเรียบเรียงคำพูดได้
เออ หนูไม่มีเบอร์โทร member สักคนเลยในโทรศัพท์ไม่ชอบคุยโทรศัพท์
เธอก็ไม่รับโทรศัพท์ด้วยแหละเอาจริง
ใช่ อืม
รบกวนเพจสรุปคือบางเพจมันก็ไม่ได้สรุปแบบ
ก็ ถูกต้อง
แล้วก็ไม่ได้สรุปแบบเป็นกลางสักเท่าไหร่ไม่ได้สรุปข้อมูลแต่เป็นการสรุปที่เป็น
อืม
opinion ใช่ปะพอเป็น
อืม
opinion เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเชื่อได้หรือเปล่า
อืม
เราก็ต้องรวบรวมข้อมูลหลายๆที่มาอีกทีนึง
อืม
ไม่เมื่อยมือหรอไม่
ไม่สนุกดีค่ะ
ยังไม่ได้ขอโทษเองแบบว่าจริงๆจังๆเลยแบบว่า
ทำไม
ก็แบบว่าเพราะว่าไม่ได้คุยกันต่อหน้าด้วยตั้งแต่วันนั้นก็คือแบบ อะไรอะ เสียใจนะเสียใจแบบว่าที่ น่าจะคุยต่อหน้าด้วยเหมือนกันอะไรอย่างงี้
ไม่เป็นไร
มันคงเซนซิทีฟ
เอ้ย อืม
เป็นไร โอเอนะ
แต่เพราะสนิทนะถึงกล้าทะเลาะเพราะไม่สนิทมันจะไม่กล้าแบบทะเลาะอะไรอย่างงี้
อืม
อ้าวมีมา <laughs>
เอาน้ำไหม ไป
ครับขอบคุณครับ